เริ่มแรกเลยของมัสยิดช้างคลานเนี่ยเป็นพ่อค้าที่เดินทางมาจากเมืองกันกาตาคือสมัยก่อนชื่อกันกาตาเดี๋ยวนี้เป็นกากาตาเนาะ สมัยก่อนกันกาตาเนี่ยเป็นเมืองหลวงของอินเดียต่อมาเนี่ยทางอินเดียเนี่ยก็ได้แบ่งดินแดนเป็นปากีสถานตะวันออกและปากีสถานตะวันตกครับผมตอนหลังมาเนี่ยปากีสถานตะวันออกเนี่ยไม่มีละ นะก็เหลือแต่ปากีสถานปัจจุบันก็ปากีสถานตะวันตก ปากีสถานตะวันออกก็เป็นบังกลาเทศ
อ่า
สรุปแล้วคืออินเดียปากีสถาน
บังกลาเทศ
บังกลาเทศ ต้นตระกูลที่อพยพมาจากนั่นน่ะ ที่เดียวกันแต่มี3ชื่อตั้งแต่
ก็คือมาจากกากาตา
นั่นแหละกากาตากันกาตาแต่กันกาตาเขตที่เข้ามาเนี่ยก็น่าจะมีทั้งสองอย่างครับมาทั้งเรือแล้วก็ทั้งทางบกเขาก็เลยเรียกว่าต้นตระกูลมาเป็นคนปากีสถานมา
อ่าฮะ
เป็นงั้นซะต่อมาเป็นบังกลาเทศก็บอกอ้าวเป็นบังกาลีอีกละ
อ๋อโอเค
จริงๆถ้าเราจะพูดให้ถูกว่าตอนที่เขาอพยพมาตั้งแต่แรกๆรุ่นแรกๆก็ต้องบอกว่าเป็นคนอินเดีย
อ่า
เป็นมุสลิมอินเดียต้นตระกูลที่มาอยู่ที่เนี่ยเขาใช้ภาษาอุดู
อ่าอีกภาษากลาง
อุดูเป็นภาษา กลางของกันกาตา
กลาง อ่า
ภาษากลางกันกาตาเป็นภาษากลางของประเทศอินเดียเลย